ต่อเจอลูกปูเดี๋ยวอย่าเพิ่งจกอย่าเพิ่งจก เจอแล้วจกเลย
ลาปู เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ลบลบต้องดูตัดแล้ว
สวยบอส แย่แย่เข้ารูเออนั่นแหละยกยกโยนโยนขึ้น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับผมกับช่อง
DEKSORKRAO
ครับผมว่างๆวันนี้เดี๋ยวพาเด็กๆเนี่ยไปหา
หาปลา
ทำอะไรดี
หาปลา
ไปชมภัย
ผมอันนี้ก็อยู่ระหว่างทางแล้วกำลังจะเดินกันไปที่มันคือที่ไหน
ที่
น้ำล้น
น้ำล้น
น้ำล้นเหรอในอุปกรณ์จับปลา
เตรียมไก่
น้ำจิ้มน้ำ
พริกเกลือ
เสบียง
เตรียมเสบียงค่ะ
เกลือไก่กับข้าว
ไหนแล้วมีไหนอุปกรณ์ตักปลา
พร้อมกิน อยู่นี่ค่ะบนหัวหนู
หนึ่ง สองแล้วก็มีอะไรน้ำจิ้ม
จิ้มแล้วก็น้ำ
มือ
อ๋อสำคัญสุดคือมือของเด็กกันเองมา ระวังรถหน่อยเด็กๆระวังรถ
เราเจอมาแล้วเจอเดินมาแล้วเจอต้นมะยมนะทุกคน เราเจอมา
ยายครับผมอันนี้ต้นมะยมนี่ผมขอขอเก็บได้ไหมครับ เก็บได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับระหว่างทางเราเจอต้นมะยมก่อนก็เลยแวะเก็บกันก่อนเป็นเสบียง เด็กๆขึ้นกันระวังด้วย
อ่ะบอสบอสเอาตะกร้าไปเก็บ
พริกเกลือที่เราเตรียมไว้ครับทุกคน
แซ่บมาก
นี่หันหนึ่ง พอไหมเนี่ย น่าจะพอแต่ไม่พอค่อยเว้นกลับมา เพิ่มของ
ดูรองเท้าให้หน่อย
ระวังด้วยเก็บได้ไหมเนี่ย
ได้
ไม่ต้องไปไม่ต้องเยอะมากหรอกเดี๋ยวเราเก็บไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห
พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วก็ได้มั้ง
พี่ต่อมานี่พี่ต่อมาเอามา แล้วแล้ว
เปรี้ยวไหม โอ้เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวกัน
มาพอแล้วเร็วเดี๋ยวเราไปนี่ปลากันต่อจากฟิล์ม
จะมืดก่อน
ฟิล์ม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปน้ำหล่นหรือน้ำล้นกันน้ำหล่น
น้ำล้น
น้ำหล่นน้ำล้น
น้ำหล่นยาเฮ้ยยา
ดิวน้ำหล่นน้ำล้นนี่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนของหมู่บ้าน
ระหว่างสองหมู่บ้าน
อ๋อ ระหว่างหมู่บ้านห้วยกับหมู่บ้านตะโกติดกัน ไปตอนนี้เราเดินมาตรงท้ายๆหมู่บ้านแล้วนะครับขอบขอบของหมู่บ้านตะโก
เดี๋ยวแล้วก็เลี้ยว
แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับทุกคน
นี้ดอกมะขามกินได้ กินดูปอปอเตี้ยเตี้ยอย่านะอย่านะ
หมาเห่า
ไม่ได้ไม่ได้มันมาแล้วมันมาแล้ว
อยากสอนว่าอะไรเจอหมาหมาเห่าให้จ้องตามัน
มาระหว่างทางก็จะเยอะหน่อย
ดาวอร่อยไหม
ไข่ ดอกขนมเจียวไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวอร่อยไหม
ไข่ ดอกขนมเจียวไข่ดาว
ไข่ดาวไข่เดียว อืมไอบอลล้นล้ม
เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
แล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่ศาลาประชาธิปไตยของหมู่บ้านตะโกแล้วครับ ก็คือจะอยู่ติดน้ำหล่น หรือน้ำล้นเลยสรุปมันเรียกว่าอะไรไม่รู้
น้ำล้น
เรียกว่าน้ำล้นแล้วกันเนาะ นี่ถึงแล้ว
มีโดมที่เขาสร้าง
โอ้ยโดมยังใหม่ เฮ้ยแล้วเหมือนได้ยินเสียงหมาด้วยเมื่อกี้ เอา
ตกใจมาก
ไม่ไม่ วิวสวยมากครับทุกคน ถึงแล้วครับน้ำล้น เออแต่น้ำไม่ล้นเลยไม่เป็นไรเพราะน้ำมันหมดแล้วครับ
พี่ต่อพี่ต่อ
ไปะอันนี้คือทางเชื่อมครับทุกคน ข้ามไปก็จะเป็นบ้านห้วยเลย ฝั่งนี้บ้านตะโก พอข้ามตรงนี้ไปปุ๊บเป็นบ้านอะไรเอม
บ้านห้วย
เออระวังระวังระวัง บอกตัวเองเนี่ยระวัง <laughs> เอ้ย นี่ครับที่จริงน้ำจะเยอะมาก มีปลาไหม
มีพี่
เออ
ไปแล้วดูสิ
ไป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 เก็บมะม่วงหาวมะนาวโหกินกัน พาน้องมาเก็บลูกมะม่วงหาวมะนาวโหครับผมมาถามว่าเขาให้เก็บได้ไหมครับ อ๋อเก็บได้เหรอครับผมจะขอมาขออนุญาตครับว่าขอให้เด็กๆเก็บเก็บกินกันจิ้มน้ำพริกครับ ครับขอบคุณมากครับ เต็มต้นเลยครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆครับ
ต่อไปไหน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เปล่า
เอาครับท่านผู้ชมนี่ ได้มะม่วงหาวมะนาวหือ
ดูดูในกล้องโคตรสวยอะ
ตัวไหน
นี่ ในกล้องโคตรสวย มัด
ลูกเต็มต้นเลย
มัดสามลูกเนี่ย
ไอ้นี่ซ้ำเอ้ยระวังด้วยดิว โอ้โหทำไมลูกมันใหญ่จังอะ ที่พี่เคยกินมันเล็กกว่านี้มากนี่เดี๋ยวเทียบกันหน้าให้ดูลูกมันใหญ่มาก
อืม
ดูดิ ใหญ่มากเลย
พี่ต่อเจอลูกปูเดี๋ยวอย่าเพิ่งจกอย่าเพิ่งจก มาดิ
จกดิจกดิ กันเลย โอ้ จะต้องมีปิงเนาะ
เฮ้ยลาปู
ลาปู
เจอแล้วจกเลย
เดี๋ยวโดนให้ลูกปูไปเตะ
เฮ้ย เจอเชือกเอ็น
ทุกคนครับ ตรงข้ามกับสระ เขาเลี้ยงวัวไว้ด้วย นี่ครับ ทุกคนบ้านเขาเลี้ยงวัวด้วย นี่นี่น้องวัว
จุตะขบ
อืมแล้วก็มีต้นตะขบอยู่ด้านข้างด้วย มีอะไรบ้าง
มีลูกออสด้วย ผักสมตอย
เจออะไรบ้าง
เจอหอย
อ๋อมีหอยดิวจับอะไรได้บ้าง
มาเดินไปแล้ว
ตรงนี้ทำอะไรกัน ฮะมีปลาด้วยเหรอตรงเนี้ย
ช่วยหน่อย
นี่คมมาก น่าจะคม อุ้ย
คมคมคม
ไหน
คมเฮ้ยรู้ไรรู้ไรรู้ไรลงปูตา เอาเอาจะดียกข้างนี้ก็อย่าไปข้างหลัง
เฮ้ยผม เฮ้ยมันไปนู่น มันไปนู่นว่ะรูอะไรวะ นี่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 
นี่นี่ดูนี่เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ลบลบ
ดูตัดแล้ว ขึ้นขึ้น
เฮ้ยนี่เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไหน
เมื่อกี้เหมือนตัวอะไรโดดเลย
อุ้ย อุ้ย
ไ
ไอ้ช่วยต้นดิไอ้
ไอ้เต้นออก
จับปลาไม่เผื่อมันมีปลา พวกประกาศจะชอบอยู่เนาะ น้ำอะไรออกมาวะน้ำอะไรออกมา
เฮ้ย ไอ้
หายไป ยกยกก้อนหิน
มันไปนี่
เฮ้ยเจอหอยพี่ต่อ
มามา
ไหนหอยเหรอ
เฮ้ยอีกแล้ว
อันนี้ตัวเล็กมากเลย
นี่นี่
นี่
งูหน่อย
มีเหรอ มีงูอะไรนาคอนดา
ไปซ้อนฝั่ง
จะลุงไอ้
ไหน
ทำอะไรนุ้ย
หอยจุ๊บ
นี่ได้ได้อะไรนุ้ย
หอยจุ๊บตัวใหญ่
จุ๊บ
จุ๊บน้องเอ็ม
จุ๊บ
คนละจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยงมตามด้านข้างดิ
ได้กุ้งด้วยเหรอ ครับเราเอาน้องที่จับได้มาไว้ในนี้แล้ว
อันนี้กุ้งอันนี้ปลา
มีกุ้งด้วย
กุ้งตัวใหญ่
หอยจุ๊บอีกแล้ว
หอยจุ๊บตัวใหญ่มาก
อืมมีสองอันเลยเหรอ
หอยเชอรี่ด้วย
ในหอยเชอรี่อันไหนคือหอยเชอรี่
อันนี้
อ๋อนี่เหรอหอยเชอรี่
อันนี้ต้องแกะลูกตามันออกด้วยหอยเชอรี่อ่ะ
เวลากินอะนะ
ใช่แต่หอยน้ำไม่ต้องแกะ อันเนี้ยเรียกว่าสายบัวเขาให้เขาให้ถอนแล้วก็เอาราก
อืมเออ
ตรงนู้นอ่ะประกาศเยอะก็สวยอ่ะตรงนั้นอ่ะ เจอหอยนี้ด้วย
หอยจุ๊บ
ไม่รู้จักเหรออี
ไม่อ่ะ
ฮะ
มันมีตะไคร้
หนูก็ได้ประกาศ
ตะไคร้สีน้ำเงินตะคงตะไคร้
นี่วะ
มาในระหว่างที่หาใครอยากมากินมะม่วงหาวมะนาวโห่มากินก่อนเลยใครอยากกินมากินก่อนเลยเร็วมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปเอาน้ำจิ้มมา ไหนลองกินซิอร่อยไหม มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยอ่ะ
อันนี้แหละ
กินเลยกินเลย ขอกินด้วย
ยังเลยเลย
แต่อันนั้นกินกับน้ำจิ้มไก่มะม่วงอันนี้บอกพี่เติ้ลกินอะไรนี่ครับน้ำจิ้มอ่ะอ๋อพี่เติ้ลทำไมกินอย่างนั้น
ทำอะไรเมื่อกี้
อร่อยว่ะ
เอาไก่จิ้มน้ำจิ้มมะม่วงเหรอ
เอาไก่จิ้มน้ำจิ้มอร่อย อร่อย
แต่เปรี้ยวมาก น้ำมะยมเป็นไงเปรี้ยวไหม
ฝาดเปรี้ยวหัวเปรี้ยว
ว่าฝาด
ดูดู
เป็นไงบ้างดิว ใครเอาลูกใหญ่เอาเลยดิว
อืมไม่อ่ะ
โอ้โห
ใหญ่ลูกก็ตาย
สองนั้นทำอะไร
แปลกนะ
อยู่ไกลมากสองคนนั้น
หวานกันอีกแล้ว
ตรงรูนั้น
มีนาตา
อะไรมีตั้งหลายคน ทำอะไรเนี่ย โอ้หนอ มันจะเข้านี้ โอ้ไอ้บอส บอส บอส มันจะไปแล้วบอส ไปเลย อันนี้ บอสเอ้ยมันจะจมแล้วบอส โอ้ยบอส เคลียร์เลยเคลียร์เลยตรงนั้นแหละเคลียร์พี่บอสขาสุดๆไอ้บอส แย่แย่เข้ารูแย่หารูหารูแย่ เออเออนั่นแหละยกยกโยนโยนขึ้นเลยโยนขึ้นเลย
Oh yeah, sounds good.
โอ้ย ไปไปเหอะบอสปะกลับกลับกลับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย เดินมาคนเยอะน่ากลัว รอด้วยอุ้ยลื่น ตรงไหนไม่ลึกเท่าหัวเข่า
เดินมาจากอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทร
กินด้วย
มาเร็ว
มากินมะยมแล้วนุ้ย มาแล้วเหรอ
แต่ก่อนหนูเคยเข้า
โอ้โห โอ้ยบอส <laughs> แล้วน้ำตื้น
ไม่กลัวไอ้นี่ไอ้นี่ขาเหรอไอ้
นี่พี่ต่อ
ฮะ ฮะ มีไหมกาแฟ เฮ้ยได้ประกาศด้วย มาข้างหลังเร็ว โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะจบคลิปเรียบร้อยแล้วเป็นไงสนุกไหม
สนุก
มาก
กับการจับปลาเล็กๆน้อยๆจับหอยเก็บนู่นเก็บนี่กินนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเรานะครับยังไงก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
subscribe
ครับผมฝากกด subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับไปบ๊ายบาย
เย้ไปกันต่อ
ไม่ยอมลงอ่ะ เอ้าไม่ลงอ่ะ
กัดนะ
เฮ้ย
เขาบอกว่า